ที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับคุณผู้ชมครับศึกเพชรเกียรติเพชรโดยพันตรีหญิงพนิชชาธีระเดชพงศ์ครับชุดพยัคฆ์ทองคำครับ มาดูรองคู่เอกของรายการครับชายหล้าสารวัตรเป๋มหาไทยนะครับเจอกับป้อมเพชรสิงห์บ้านสร้าง ห้าแสนหกหมื่นสามพันแปดร้อยหกสิบ บาทชาวต่างชาติหกสิบหกคนครับ ชายหล้านี้นักชกจากจังหวัดเลยนะครับส่วนทางด้านของป้อมเพชรสิงห์บ้านสร้าง นักชกจากบุรีรัมย์ครับ ซ้อมอยู่กับเสี่ยแขกสมชายเทศรุ่งเรืองครับ อุ้ยหมัดซ้ายตรงครับ เนี่ยครับแข้งซ้ายฟอร์มกำลังสดเหลือเกินนะครับทางด้านของชายหล้าสารวัตรเป๋มหาไทยครับ ขยับเข้าหาครับทางด้านอืหมัดหนึ่งสองครับแข้งขวาของป้อมเพชรครับอุ้ยเจอซ้ายครับ แม่จะว่าไปแล้วนี่ป้อมเพชรเจอกับมวยซ้ายทีไรก็เหนื่อยทุกทีนะครับ ครั้งนี้ก็ขึ้นมาเป็นต่อนะครับกรรมการวิสุทธิ์ยิ่งอุปการกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับยกสามปล่อยตัวมานี่ชายหล้าพลิกกลับมาต่อ ห้าสาม ครับ เดินต่อครับ วางแข้งขวาเสียบเข่าซ้ายครับ ล็อก รัด แม่เจอถีบขวาครับกระเด็นกระดอนครับ เนี่ยครับซ้ายทั้งแถบครับ แข้งขวาครับ ล็อกตีได้ไม่ได้ครับตีเข่าซ้ายเจอซ้ายของชายหล้า เสียบซ้ายไปครับชายหล้าครับ โอ้โหเสียบซ้ายครับในก็ตีไม่ได้ครับทางด้านของป้อมเพชรครับ อ่ะเสียบซ้ายคืน กรรมการแยกออกมาครับป้อมเพชรลุยต่อครับโอ้โหแข้งซ้ายครับอือซ้ายครับ แหมเตะได้มันแข้งดีจริงๆครับทางด้านของชายหล้าครับ กระแทกหมัดขวาฟันศอกซ้ายงัดศอกซ้ายอีกทีหนึ่งอ้าวเสียบซ้ายได้ครับ ป้อมเพชร ปูเจอเข่าซ้ายของชายหล้าครับซ้ายกระทุ้งเข้าไปครับป้อมเพชรเสียบซ้าย แทงซ้ายครับ โอ้แทงขวาครับต้องขยันหน่อยแหละครับ คือซ้อมอยู่กับ ค่ายมวยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนี่ต้องบอกว่าหน้าเสือแข็งโป๊ครับ แต่ว่าชายหล้าพยายามจะผ่าหน้าเสือด้วยแข้งซ้าย ฟันศอกขวาครับป้อมเพชร หาเหลี่ยมตีครับตีเข่าซ้ายครับแต่งตัวนานไม่ได้ครับแต่งตัวนานไม่ได้ครับโอ้โหดูครับ เจ้าชายหล้าก็จับแบบให้ป้อมเพชรนี่ตีลำบาก แข้งซ้ายครับขวาไม่โดนครับ โอ้ยาวกว่านะครับแต่ว่าเตะไม่ถึงครับเจอศอกของชายหล้าอีกแล้วครับ โอ้โห วันนี้ต้องบอกว่าแข็งโป๊ครับ กำปั้นขวา ดูครับดูแกจับครับจับแล้วเกี่ยวครับขาก็เกี่ยวไว้ครับตีไม่ได้ครับ ป้อมเพชรตีไม่ได้ครับเดินครับ เดินครับอู้ยแข้งขวา ถีบขวาไปหมดยกที่สามครับ โอ้ยิ้มเลยครับทางด้านของชายหล้าครับ มันแข้งดีจริงๆครับ นี่ครับชาวต่างชาติก็หกสิบหกชีวิตครับที่เข้ามาชมมาเชียร์ ก็ได้อรรถรสแน่นอนแล้วครับ ยกที่สี่ครับปล่อยตัวมาครับชายหล้าขยับต่อ สามหนึ่ง ครับโอ้โหเป็นไปได้ครับอ้าวป้อมเพชรต้องขยันขึ้นมาหน่อยแล้วครับ เดินครับ ป้อมเพชร แข้งขวาครับเจอแข้งซ้ายของชายหล้าเอาละครับ มีโอกาสที่จะพลิกสถานการณ์ได้ครับมีเวลาเหลือเยอะโอ้โหกระแทกหมัดซ้ายครับป้อมเพชรตีเข่าซ้าย ตีขวาขวาครับป้อมเพชร แม่จะว่าไปแล้วชายหล้าเองก็ เขาก็ไม่ค่อยจะชอบเท่าไหร่นะครับ ส่วนป้อมเพชรก็ไม่จะชอบซ้ายเท่าไหร่เหมือนกันครับเอาเดินครับถีบครับ แข้งขวาฟันศอกขวาแทงเข่าซ้ายครับป้อมเพชรต้องเร่งขึ้นมาครับเสียบซ้ายครับ เสียบซ้ายครับป้อมเพชรครับ อืม เดินต่อครับเจอแข้งซ้ายครับ ถีบขวาไว้ ถีบขวาไว้อ้าวแข้งขวาคืน มีหมัดคอยคู่ครับผลักออก กระแทกหมัดซ้ายแทงเข่าซ้ายตามครับอ้าวพลิกเหลี่ยมมาตีเข่าซ้ายครับป้อมเพชร ตีขวาครับป้อมเพชร ต้องมาทีทีครับต้องมาทีทีเลยครับเข่าครับ ไหนตีได้ต้องตีโอ้โหจะบิดจะหักเขา และตัวเองเสียหลักครับอืมเสียหายครับ วางแข้งซ้าย อ้าวหมัดครับโอ้โหวางซ้ายไปครับทางด้านของชายหล้า แข้งซ้ายโอ้โหแข้งซ้ายครับอือหือหมัดซ้ายวางแข้งซ้ายโอ้โหเตะมันจริงๆครับเตะมันจริงๆครับตามด้วยหมัด เปิดซี่โครงรับเลยนะครับยกบังไม่ทันครับทางด้านของป้อมเพชรครับแทงเข่าขวาครับ เจอซ้ายคืน มาสิมาสิแข้งขวาครับป้อมเพชรถีบซ้าย เจอหมัดซ้ายของชายหล้าครับแข้งซ้ายแข้งซ้ายครับ โอ้ตีนซ้ายนี่ต้องบอกว่าแม่นมากครับวันนี้ชายหล้าทำงานดีเหลือเกินครับ เจอเข่าซ้ายของป้อมเพชรอ้าวผลักครับอือผลักก็ล้มครับคือจังหวะขามันลอยด้วยครับ แข้งซ้ายครับชายหล้า ถีบขวาครับ ชายหล้าแข้งซ้ายครับอือเตะสิบครั้งโดนสิบเอ็ดครั้งครับ ล้มลงไป ลุย ลุยต่อครับป้อมเพชร ลุยเอาเขี่ยขาหน้าโอ้โหงับงัดศอกซ้ายอีก โอ้แข้งซ้ายครับดูครับโอ้แก้ไม่ตกครับแก้ซ้ายไม่ได้ครับโอ้โหแหยงเท้าไปเลยครับ หมัดระวางแข้งอ้าวเกี่ยวได้ตัวเองไปเสียหลักอีก แข้งซ้ายครับ โอ้โหดูครับทั้งหมัดทั้งหมัดทั้งแข้งแข้งซ้ายครับอือนี่ครับอย่างที่ผมเรียนไปครับเตะสิบครั้งโดนสิบเอ็ดครั้ง ลุยต่อครับป้อมเพชรไม่ยอมครับยังไม่ยอมครับไม่ยอมเตะนะอ่ะเตะอ้าว หมัดมาแล้วครับป้อมเพชร หมัดมาแล้วครับหมดยกที่สี่ครับโอ้โหเตะเถิดเทิงครับแบบนี้ครับ โอ้โหเนี่ยครับชาวต่างชาติเห็นแล้วครับพิษสง วางแข้งของเด็กไทยครับ ใช้เท้าเก่งครับ ยกสุดท้ายครับแปดสิบหนึ่งครับคุณผู้ชมครับโอ้เหลือเชื่อมากครับ วางพยายามจะพลิกสถานการณ์ครับทางด้านของป้อมเพชร หมัดขวาครับ กรรมการวิสุทธ์ครับสับ หมัดหมัดขวาครับ นายครับ นายโอ้ตีเข่านี่ต้องเลิกเลยครับตีเข่าต้องเลิกเลยครับไม่เอาครับตีเข่าไม่ตีครับต้องไม่ตีครับเอาอย่างอื่นครับหมัดแล้วก็ศอกเท่านั้นครับ อาจจะโผล่เข้ามาก่อนเอาฟันศอกก็ไม่โดน ขยับครับ ก็พยายามนะครับป้อมเพชร อืมแต่น้ำหนักหมัด คือโดนเตะไปแขนล้าด้วยครับทางด้านของป้อมเพชรครับ มันเข้าล่องแข้งซ้ายพอดีครับ ทั้งโดนต้นแขนโดนซี่โครงครับ ท้ายๆครับ อืมดูครับน้ำหนักหมัดนี้เบาหวิวแล้วครับ เบาหวิวแล้วครับกระแทกหมัดแล้วตัดอืม พอเลยครับ กรรมการรวบรวมคะแนนครับวิสุทธิ์ยิ่งอุปการครับชูมือไปที่ทางด้านของชายหล้าสารวัตรเป๋มหาไทยนะครับห้าสิบต่อสี่สิบเจ็ด สามเสียงเลยครับไพรัตน์ดิษฐาพรพงษ์พันธ์รัตนสุนทรและก็สุภาพบุญรอดชายหล้าสารวัตรเป๋มหาไทยครับโชว์ฟอร์มสวยงามต่อเนื่องครับ